เอาเอาช่วยร้อง Happy birthday to you
แม่กัน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
อันเป็นกัน
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อีกครั้งหนึ่ง Happy birthday to you อีกครั้งหนึ่ง
เป่าแล้ว นะ แม่กัน
หนูไปเป่าเค้กหน่อยวันเกิดหนูไป
Happy birthday to you Happy birthday to
เขินเขินเขิน
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลา
เฮ้ยวัน เกิดใครเนี่ย
เบกันิ
ล นอ้าวเป่าเป่าเป่าเค้กเป่าเทียนเป่าเทียนเร็วๆเอาเอาเอาเป่าเทียนฟู้เอาเป่าเป่าเป่านี่เทียนอยู่นี่มาเป่า
ทำท่าทำท่าเพิ่นเบิ่ง ไปเป่าเค้กบ่ได้
เป่า
แม่
เป่าเทียน
เป่าเป่าเทียนฟู้
ทำไม
ผมมันจะตก
<laughs> ไฟสิไหม้ผม
อ่ะเป่าเลยอ๋อเป่าเลย
ไปเป่าคือเอื้อยนั่นเร็ว
ทำไมไม่จุดเทียน
อ๋อเป่า
เรียนไป
อ๋อเป่านี่ไงจุดแล้วไง
เรียนเป่าเค้กแล้ว happy birthday แล้วเป่าเค้ก
เออเป่าเลย
ไปไปเป่าเค้กหนูน่ะไปไปเป่ากับพี่แล้ววันเกิดหนูนั่น
เอาเป่าให้น้องเลย เย้ ลินลินมาแล้ว
<laughs>
เย้
ว้าย
ลินเป่าไหมเดี๋ยวแม่จุดให้อีก
อ่ะจู้อะไรคนเนี่ย เอ้ยเป่าให้เบิ่งเราเห็นบ่
อ่ะพี่เป่าให้ดูนะเอาลินเป่าสิเอาลิน
อ่ะ
เอาลินเป่าอันนึงแล้วเอาเป่าอันนึงอ่ะรอเป่าอันนี้
Happy birthday to you เป่าเรียนเป่า
อ่ะเป่าเป่าเย้อ่ะลินเป่าดิ
เรียนเป่า เป่าเร็วนั่ง
เป่า
เป่า
ลงนั่งลง
เดี๋ยวกลมแห้งเป่าแห้ง
เป่าเร็ว
เล่นเป่า
เป่าแล้วลินเป่า ลินมาเป่าเร็วๆ
<laughs>
เดี๋ยวจะกินเค้กนี่เอาช้อนมาแล้ว
หำ หำหำ
โอ้ย
วันเกิดเจ้าของไปเป่าไหม
หำหำ
นี่นี่ใครจะกินเค้กเนี่ย
หืม ว้ายใครจะกินเค้ก
แล้วไม่จุด
อ่า มันจะตกแล้วลูกเอ้
อ่ะเป่าเค้กอยู่ทุ่งนาหนองกอยนะ
ยมากิน
กลางทุ่งนาเลยบรรยากาศ
เค้กได้ค่ะ
มืด
โอ้ยตกแล้วแตกแล้วห้องแม่
ฉลองวันเกิดละลินครบรอบสองปี ยี่สิบเก้า
อ้าว
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อร่อยไหมคะเปิดพัดลมเลยค่ะคุณพ่อคะ
เฮ้ยร้อนแล้วร้อน
เปิดพัดลมเลยค่ะ อืม อ่า กินเลยค่ะ
เอาบ่เอาถ้วยมาห้องไหนเลย
กินเลยค่ะ
เอาถ้วยมาห้องอีกแหน่เฮีย เฮียใหญ่นะ
ตัวไหน
เลอะสังกะสีเลอะสังกะสีเอาขืนบนอีก
หืม ท้องบ่ ท้องนี่เหรอ
เออวางลง มันหน่อยลูกก็จะเคลียร์ลง อร่อยไหมวันเกิดใครเนี่ย
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
โอ้โห
Happy birthday to you ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะไหว้สวยแล้ว
เอ อยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยค่ะยิ้มหวานด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วย พี่ละอออร่อยไหม
เหรอพี่ละอออร่อยมาก อ้ำอ้ำอ้ำอ้าว เพาะทำไมอ่ะมัมนี่ลูก มัมเลยไม่ชอบครีมเหรอ นี่ขนมปังก็มีนี่
ขนมปังเลย
ไม่ชอบครีม เราชอบครีม มีไม่ชอบครีมเหรอลูก
แซ่บบ่แซ่บบ่วันเกิดใครว่า
ยัมมียัมมีเยี่ยมมึงอ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ยำหนึ่ง
เยี่ยมมี